สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ากันลูก อ่ะวันนี้เราไปไหนกันดี สวัสดีสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับอย่าเอาลูกมานี่มาเร็ว มาแป้นมา แป้น มานี่มาเร็ว วันนี้เราจะพาแป้นเราไปเดินออกกำลังกายกันนะครับผมนี่นะครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับผมนี่นะ สวัสดีจ้ากันเร็วสวัสดีจ้า อ้าวออกกำลังกายนะลูกนะวันนี้นะ อ่ะโบหน่อย โอ้โหดูดิครับ ก็จะมีเหล่าช้างนะบุญเป้งนะครับผม อันนี้จะเป็นท้องสา อ๋อไม่ใช่นะครับออก้านะครับ ท้องสานะครับผมอ่ะพี่มาเร็วแป้นมา อย่าเอ้ยแป้นเพะ เบะอย่านะ โอ้โหเอาเรื่องเลย ดูครับ บุญรอด ไป นี่จะเป็นโอ้โหนะเมื่อกี้นะ เอาเรื่องเลยนะ <laughs> นี่จะเป็น มีนานะครับทักทายมีนาหน่อยเร็วนี่ทักทายได้นะเชือกที่ทักทายได้ก็ทักทายได้นะเชือกที่ไม่ทักทายได้ก็ แป้นนะเห็นไหมเร็ว เป็น มานี่ออน นี่เห็นไหม เขาไม่ชอบกันนะครับผมบางทีบางตัวนะฮะบางเชือกนะครับ อันนี้จะเป็นท้องไทยนะครับผม โอเคไป วันนี้เราจะเดินออกกำลังกายกันนะครับ อย่าทักทายเขามากนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นแม่คุณศึกนะแม่วันเพ็ญ ไปนะไป ไปยัง อย่าทักทายเขามานี่มานี่ เดี๋ยวโดนเขาสวนอีกแล้ว โอ้โหนะเมื่อกี้เป็นไงบ้างเจ็บไหมลูกแป้นเจ็บไหม ฮะเจ็บเป้า แป้นไม่เจ็บเนาะไม่โดนเนาะ <laughs> นี่ฮะทักทายเพื่อนในโรงนะ วันนี้เราจะเดินออกกำลังกายกันนะครับผมนี่เส้นทางที่เราเดินนะก็ระยะทางประมาณ สองกิโลได้นะครับ ก็เดินไกลอยู่นะครับโอเคไปกันเลยครับ นี่นะครับเมื่อกี้เรา เราก็พาแป้นไปทักทายเพื่อนๆนะก็เจอเพื่อนๆทักทายกับแบบ รุนแรงหน่อยนะครับบางทีเขาก็ไม่ถูกกัน เนื่องจากไม่มีควานนะครับ แป้นมา เร็วมา แหม มาลูกมา โอ้โหนะ ดูดิ ดูการเดินเป็นไงนะขี้เกียจเดินนะลูก หืม ขี้เกียจเดินเหรอดูครับ โอ้โหรักสะอาดมากนะแบบไม่เหยียบไม่ยอมเหยียบ ตรงที่มีอึนะอึช้าง สังเกตดูจะจะแบบเล็งเดิน มองดูตลอดนะครับ วันนี้พาออกกำลังกายนะครับ ดูแป้งเราจะดูแบบ หุ่นไม่เต็มนะ คือยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ตื่นเช้ามาแล้วก็ พาเขาออกกำลังกายเลย เช้านี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับ ก็เลยท้องท้องว่างอยู่นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้วนะครับ ผมนี่ ยาเรามีอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้กิน ดูครับ ดูงวงดูกลัวเปื้อนมากเลยนะนาง ดูนาง ดูนางกลัวเปื้อนดีครับ ผม ดูครับ แหมดูกันเหยียบนี่ นี่ชูงวงตลอดเลย ไปลูกไป หิวยัง หิวยังคะ มาลูกมา มีรางวัลไปด้วยนะ อ่า อาปากหน่อยนะ ออกกำลังกายนะครับวันนี้ ไปคุณตอง ออกกำลังกายนะครับผมอ้าวไม่เจอใครสักเชือกเลยนะครับ วันนี้นะครับ สงสัยจะไปก่อนหรือว่ายังไม่ไปนะฮะไม่รู้เหมือนกันแฟนมา นั่นอย่าแย่อย่ามา เร็ว มามา แฟนมา แฟน เร็ว มาเร็ว มา เร็วอะลูกแหมจะไปเอาหญ้าเขาอีกนะ มาเร็วมานั่น แฟนมา เดี๋ยวค่อยกินมาเร็วอ่า <laughs> รู้ว่าหิวนะครับผมหิวนะครับ อาการแบบนี้คือหิวมากเลยเพราะว่าเช้านี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวเราก็ต้องออกกำลังกายตอนเช้านะครับ แล้วก็ค่อยกลับไปกินหญ้ากันต่อ นะรู้ว่าหิวนะลูกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยกินเนาะ อ๋อออกกำลังกายก่อนนะ เราไม่ต้องวิ่งนะเราเดินไปนะค่อยๆเดิน แหมจะรีบไปไหนนะ แป้นมาโอ้ย ลื่นครับถนนลื่นมากเลยเพราะเมื่อคืนฝนตกนะครับฝนตกใหญ่เลยนะครับ นี่ที่ปางเราช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับ ตกตกได้ทั้งวันนะครับผมตลอดทุกวันเลย ครับตก เมื่อตกเมื่อคืนนะเมื่อวานไม่ตกเมื่อวานเมื่อวานเราไปตัดหญ้ามานะครับผม นี่นะ โอเคนะครับนี่เดี๋ยวออกกำลังกายอยู่นะครับ เหนื่อยหรือเปล่าลูกเหนื่อยไหม แป้นเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูก โอ้โหเหนื่อยนะครับเอาจัดรางวัลให้นะเอารางวัลให้นะเอากินเปล่า กินไหม กินเหรออ้าปากหน่อยเร็ว จะกินก็ต้องอ้าปากหน่อย ป้อนให้นะครับผมนี่ เป็นรางวัลเล็กน้อยนะเราก็มี นี่นะครับเอาไว้กล้วยนะ ไม่เยอะ หวีเดียวเองนะครับ ก็ทยอยกินทีละลูกนะครับผมโอเคไปกันเลยนะครับ วันนี้ออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายกันไปด้วยนะครับ แบบเราไม่ต้องนั่งคอนะออกกำลังกายด้วยกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับ ไปกันต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ ไกลอยู่นะ ออกกำลังกายก็วนที่ปางนะครับจะเป็นเส้นทาง เมื่อก่อนนี่จะเป็นเส้นทางที่เรา รับนักท่องเที่ยวนะครับเส้นทางนี้นะครับ คือจะให้นักท่องเที่ยวนั่งแยง ก็เดินวนที่ปางเรานะครับ นี่ด้านล่างก็จะเป็นปาง เป็นวิวสูงหน่อยนะครับตอนนี้เราอยู่ ภูเขานะครับ คือไม่ได้อยู่บนภูเขานะอยู่ประมาณตรงกลางนะครับถนนตัดไปนะครับผมนี่ดูแป้นเรารักสะอาดมาก คือไม่ยอมงวงแตะพื้นนะครับเพราะจะมีอึช้าง นะครับนี่ นะแป้นวันนี้ออกกำลังกายนะลูก ไปหิวยัง ขอกินไหมขอยัง สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะสวัสดีสวัสดีน่ารักหน่อยค่ะ แป้นน่ารักนะคะ แป้นหิวแล้วค่ะ โอ้โหนะครับหิวแล้วนะครับโอเคไปกันต่อนะ เร็วลูกมา แป้นมา นี่นางคงเอะใจว่าเอ๊ะทำไมทำไมเพื่อนไม่เห็นมาสักเชือกเลยโอ้มาแล้วนะครับนุ่นเพื่อนมาแล้วนะ โอ้ยบางรู้เป็นเพื่อนหรือเปล่านะ แต่ละเชือกนี่แบบ ไม่ยอมรับแป้นเราเลยนะครับแป้นเราเป็นช้างที่ไม่ได้เกิดที่นี่นะเป็นช้างที่ซื้อมานะครับผม ก็เลยช้างเชือกอื่นเขาก็ไม่ค่อยยอมรับแป้นเท่าไหร่นะ คือไม่ได้เคยอยู่ร่วมกับเขานะครับผม แต่ละเชือกนี่แบบไม่ค่อยชอบแป้นเราเลย แป้นไม่มีเพื่อนเลยนะ นะรู้แป้นชอบไปแย่เขาก่อนนะ คุณศึกดีครับ มาเร็วมา แป้นจ๋ามาลูก โอ้โหเจอคำแสนด้วยนะฮะนี่ด้านหลังเรา แม่คำแสนนะดูดิ ก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนั่นแหละครับแต่แป้นเราตัวเล็กกว่า เขาจะตัวใหญ่กว่าแป้นเราจะเป็นช้าง ไซส์เล็กนะครับจะไม่ค่อยใหญ่ ก็เลยเพื่อนๆแต่ละเชือกนี่รุ่นน้องนะฮะใหญ่กว่าเขาอีก แต่ไม่ชอบแป้นเรานะครับนี่ แป้นมาลูกมาเร็ว มาเร็วมา แป้น โอ้โหเห็นไหม ดูครับบรรยากาศที่นี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมนี่ ออกกำลังกายไปก่อนลูกไป อ่ะไม่ยอมไปอีกนี่ครับนี่เส้นทางที่เราเดินนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับอากาศสดชื่นนะครับเช้านี้นะครับ ต้องบอกว่าสดชื่นมากเลยนะครับ อ่ะไปกันเลยนะครับไปกันต่อนะครับ นี่วันนี้เดินออกกำลังกายนะแป้นมาลูก เอาเร็วรางวัลหน่อยเร็ว เร็วฮะมา นี่ หิวหรือยัง ฮะ อ่ะเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะออกกำลังกายนะลูก ตักรอเลย ดูครับ <laughs> ก็ออกกำลังกายกันไปด้วยนะทั้งสองเชือกเลยนะครับดู ทักทายเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนก็ทักทายคืนอีกละ เร็วมา แป้นนะดีนะเป็นสีดอนะครับถ้าเป็นตัวเมียเช่นเดียวกันนี่แบบไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่ แป้นมา ถ้าเป็นตัวผู้นี่ ถูกอยู่นะครับถูกใจอยู่ แป้นเราอ่ามีเสน่ห์ อ่ะมีเสน่ห์วางเสน่ห์กับ ผู้ชายนะครับผมนี่ แต่ถ้าเป็นช้างพังนะครับ เขาจะไม่ค่อยถูกแป้นเราเท่าไหร่ โอ้โหนะนี่ด้านบนก็จะมีเพื่อนๆกำลังทยอยกันเดินมาอยู่นะครับแป้นมานี่ลูก ไปไหน นี่นะครับ อ่ะไปเร็ว เร็วหน่อยจ้าวันนี้เราก็เดินออกกำลังกายด้วยกันนะวันนี้ รับบรรยากาศ สบายๆนะครับ เช้าวันนี้นะครับผม โอ้ยอะไรจะตกเนี่ย เอานะครับนี่นะฮะก็มาแป้น วัดโท ดูแม่วันเพ็ญนี่ เขาทักทายเพื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีกแล้ว ไอ้มันเพ็ญเอ้ย
In.
อย่าทำน้องนะ
โอ้ยอ่ะอันทับมันมึกด้วยอ่ะ
กูเสียวแทนเลยอ่ะ เป็นไรไม่รู้แม่มันเพ็ญเราวันนี้ โอ้โหแต่ละเชือกนี่ต้อนรับแบบ หน้าหวานชื่นมื่นเลยนะ นี่แป้นเราดูดิครับ เราเป็นคนที่สงบที่สุดนะแป้นเนาะ ใช่ไหมลูก เราไม่สู้ใครเนาะ ดูแต่ละเชือกนี่ทักทายแป้นดิ กลัวไหมลูกกลัวไหม โอ้กลัวนะครับผมแป้นเราบอกว่ากลัวนะ เพราะว่าแต่ละเชือกนี่แบบ ไม่ชอบแป้นเราเลยอ่ะ อ่ะแป้นฝั่งนี้ลูกมา เราแยกทางไปดีกว่า รู้สึกว่าเสียวๆยังไงไม่รู้มาเร็วมานี่มาให้ปลอดภัยแล้วลูกมา เออดูครับ ไปทางนี้ดีกว่านะครับปล่อยเพื่อนๆเราไปที่หนึ่งมาแป้นมา <laughs> แยกทางไปดีกว่านะเนาะเรามาทางนี้สบายใจกว่าลูกเนาะแป้นเนาะ เอออยู่กับเพื่อนๆแบบ ไม่ไว้ใจเลยอ่ะ นี่นะครับเราไม่ไว้ใจนะ แป้นเราแบบโอ้โหเป็นช้างที่แบบไม่สู้คนอยู่แล้วมาแป้นมานี่เร็วมา อ้าปากเลยอ่า นี่พออยู่ด้วยกันนี่ได้รางวัลเลยนะ เนาะเราไม่ต้องไปใกล้เขานะลูกเนาะ อาบน้ำนะก่อนกลับบ้านนะ เข้าใจไหม อาบน้ำด้วยนะลูก นะอย่าซนนะ ไปเร็ว ไปก่อนนะลูก ไปแล้วนะมาเร็ว นี่นะครับก็เป็นวันที่ออกกำลังกายนะครับก็ ระยะไกลอยู่นะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณเนสซอรี่นะนี่ นี่ฮะ แป้นเราแบบยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับ ก็ หิวอยู่เนาะแป้นหิวยัง หิวข้าวยังหิวหญ้ายังลูก สวัสดีค่ะสวยแล้วสวัสดีค่ะนาย สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ โอ้โหนะครับทักทายกัน น่ารักนะครับแป้นเรา เจออีกเชือกหนึ่งพังแก้วอีกแล้วนะครับ โอนอาปากหน่อยค่ะ เร็ว <laughs> ดูฮะ คือช้างเราที่นี่ <laughs> ก็จะถูกแป้นเราเท่าไหร่นะ แบบเชือกอื่นเขาถูกกันนะแต่แป้นเราไม่ถูก ไม่ถูกกับเขานะ เป็นไงไม่รู้นะครับเป็นช้างที่รับมาใหม่หรือเปล่าไม่รู้ นี่ เราจะไปอาบน้ำด้วยนะครับวันนี้จะพาแป้นเราอาบน้ำด้วยนะครับ เพราะเราจะต้องเดินทางผ่านบริเวณช้างอาบน้ำด้วยนะครับนี่ แป้นเราแบบไม่ต้องเรียกนะคือเขาก็จะติดเรา มาด้วยกันอย่างนี้นะครับ ไปอาบน้ำด้วยนะแป้นนะ อาบน้ำหรือเปล่า อาบนะอย่าดื้อนะ ไม่กลัวน้ำนะลูก โอ้ไม่กลัวนะครับนี่ รางวัลดู ดูมีคนรู้หน้าที่นะ อ้าปากรอเลยนะครับผมนี่ ก็ออกกำลังกายกัน นะครับ ปกติก็จะพาออสออกกำลังกายวันนี้พาแป้นหน่อย นะครับให้แป้นได้เดิน ออกกำลังกายหน่อยนะครับ ช่วงนี้ไม่เข้าป่านะครับเมื่อวานเราไปตัดหญ้ามาก็ มีหญ้าให้กินแล้วนะครับนี่ เป็นบรรยากาศที่ สดชื่นด้วยนะครับ ออกกำลังกายกันนี่ ดูแป้งออกกำลังกายนะครับ สบายอารมณ์เลยนางนะครับดูดิครับ เดินชิว นี่ครับธรรมชาตินะครับจะเป็นลำธาร เป็นน้ำแม่สาต้นน้ำแม่สานะครับจะอยู่ เราจะอยู่ด้านบนน้ำแม่สาจะอยู่ด้านล่างนะน้ำตกแม่สานะครับ นี่ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ถนนแฉะๆหน่อยนะครับผมโอเค อ่ะเราใกล้จะถึงที่บริเวณช้างอาบน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ออกกำลังกายพูดได้เหงื่อบ้างนี่ ได้เหงื่อเลยนะครับ เอา ดู ไม่อยากเดินบนบนดินฮะด้านบนเราจะเป็นเทคอนกรีตนะแป้นมาเนี่ย ไปไหน โอ้ ไปไหนนั่นน่ะ เอ้าทำไมข้ามตรงนั้นน่ะลูก มานี่ก่อนเร็ว นี่ครับ วันนี้ก็ออกกำลังกายกันทั้งทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับตอนนี้เราถึงบริเวณที่ที่ช้างอาบน้ำแล้วนะครับ เราก็จะพาแฟนเราอาบน้ำ แล้วก็จะกลับ ไปกินหญ้าที่หลักไม่มีอะไรมากครับวันนี้สบายๆครับผม อ่ะแป้นอาบน้ำไหมลูกอาบน้ำหรือเปล่า ฮะ อาบน้ำเรามาทำไมถึงหนูหน่อยมาเนี่ยเร็ว มาเร็ว มาเร็วจ้า น้ำมาหรือเปล่านะครับนี่ เพื่อนๆก็อาบน้ำบริเวณช้างอาบน้ำนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ก็น้ำไม่แรงนะแป้นไว้นะ อ่ะแป้นเรามาลูกมา มานี่ก่อน อ่าดื่มน้ำก่อนลูกอ่าเหนื่อยๆก็ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำหรือเปล่าครับนี่เปิดสายยางไว้ที่เรียบร้อยแล้ว แป้นดื่มน้ำไหม ดื่มน้ำหรือเปล่ามานี่มาไปอาบน้ำก่อน ดูครับ นี่ เวลาพออาบน้ำนะครับจับสายยางกินเฉยนะครับ พอ ไม่อาบนี่แบบไม่กินน้ำเลยนะตอนนี้จะอาบน้ำ ก็ดัน เนี่ยโอ้โหอ้าวอย่างนี้ได้ ทำได้อย่างนี้แป้นเอ๋ย นี่ฮะก็มีถูๆไถๆหน่อย นี่ แป้นเรานะครับนี่ คัน แหมวันนี้โดนรังแกเลยนะแป้นนะวันนี้ <laughs> มาเนี่ยลูกมาเนี่ยมาเฮ้ เฮียเฮียมาเนี่ยเดี๋ยวไปใกล้เขาเนี่ยมาเนี่ย อาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อยครับ อ้าวเฮ้ยน้ำไม่มา กำลังซ่อมอยู่ โอเคนะครับตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมนะแป้นดูสวยไหมเนี่ยตัวเนี้ยดูดิ สวยหรือเปล่า สวยเนาะ สวยมากเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวได้เวลาที่เราจะไปกลับที่หลักนะครับผมแล้วก็ กินหญ้าต่อนี่นะครับกิจประจำวันของเรา แป้นมานี่ลูกแหมมันชอบไปเอาหญ้าเขานะ เร็วมานี่ก่อน ถูหรือเปล่าถูตัวเหรอมาเนี่ย เอาหญ้าเขานะ แป้นมาเนี่ย เร็ว หญ้าเรามีด้านบนลูกมาแล้วเอ้า มาละเร็ว ไปดึงหญ้าเขามาเส้นสองเส้นนะไม่เอาเป็นเยอะหรอก แป้นมาเร็ว ดูกินทิ้งกินขว้างหญ้าเขาอีก แป้นมา แป้น มา เร็ว เดี๋ยวเขาจะด่าเราอีกนะเนี่ยดูดิเอาหญ้าเขาก็ไม่ใช่กินนะดึงแบบกินแต่ปลายนะครับ นี่นะฮะ ก็ออกกำลังกายกันนะครับก็พาไปกินหญ้าที่หลักนะครับ มาเร็วแป้นมาเร็ว บนหน่อยค่ะ แป้นหิวยังโอ้ดูสิ มาเร็วมา อะไรเอาช้างไปเหรอ ออกกายยัง ออกแล้วนะครับนี่ เพื่อนๆก็ออกกำลังกายดูดิ มาแป้นมา วันนี้เราก็จะพาไป ไปกินหญ้าต่อนะครับนี่มาดูหน่อย ว่า ต้องอาบน้ำมันดูเป็นไงบ้างนะครับดูสดใสหรือเปล่า โหอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ โอ้โห สวยมากเลยนะแป้น อ่ะไปกินหญ้าลูก หิวเหรอ ไปเร็วไปไปเอาหญ้ามานะ เดี๋ยวไปกินหญ้าที่หลักนะ นี่นะครับแป้นเรานะครับผม ออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จแล้วได้เวลาที่จะไปกินหญ้าต่อนะครับผม นี่ไง ไม่รู้จักกลัวเขาเลยนะแป้นเนี่ยมาแล้ว พอเตือนแล้วไม่ต้องใกล้เขา เรามันไม่ใช่วัยรุ่นไปเร็ว เรามันเด็กเล็ก <laughs> นี่ฮะเน้นสีดอล้านคำนะครับ นี่นะฮะเราจะกลับไปอยู่ที่หลักแล้วนะครับตอนนี้ มาทางนี้ลูกอย่าไปใกล้เขาอีกนะ ตัวนั้นไม่ได้นะ สีดอล้านคำนะครับแล้วก็สีดอ ทองเพชรนะครับนี่ มานี่เร็ว มาฝั่งนี้ลูกอ่ะไปจับรางวัลหน่อยเร็วไป ก็เป็นข้าวโพดหนึ่งมัดนะแล้วก็หญ้านี่เปียหนึ่งมัดมาแป้นมาเร็วจับมา จับมาลูก มาเร็วมาไปกินตรงนู้นมา เร็วจับมา เอาจับมาอีก จับมาอีกลูกจับมานู่นไง ไปจับมา ถอยถอยนี่ ถอยไปมา นี่อีกมัดหนึ่งอีกมัดหนึ่งแป้น อันนี้ลูกเอาเอาไปหมดเลย ก็สองมัดน่าจะได้อยู่นะนี่มาเอา เอาอีกลูกไป ดูดิมีความสามารถหรือเปล่า จับไป เออนะนั่นไง ไปนะคุณ ไปกินหญ้าตรงนู้นเลย นี่นะครับไป ไปอีก ไปอีกไปไปหน้ามันไป ไปอีกไปเออนั่นแหละ เราก็จะผูกตรงนี้แหละไปหน้ามันไป ไปเบนเบนมา อ่าขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยลูก มานี่มาเร็ว อ่ะเร็วมาเร็ว มานี่หน่อยมาดีสวยแล้วมาดีขาสวย ดีขาสวยแล้ว ขาสวยแล้ว ขายดีทำขายดีสวัสดีค่ะสวยขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี อ่า แป้นเป็นไงบ้างสบายดีไหม สบายดีนะ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์หน่อยลูก ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายนะบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเร็วบ๊ายบาย แป้นสบายดีเนาะ แป้นกินหญ้าจ้ะวันนี้ อ่าแป้นเหนื่อยแล้ว แป้นกินมื้อเช้าแล้วตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแป้นเราก็กินหญ้าต่อนะครับสวัสดีนะครับผม